รวมมอนสเตอร์ไม้ตายตอนที่ สิบสอง มอนสเตอร์ไม้ตายในวันนี้ คือใบนี้ Mirror Hero มุคุโระ Infinity Death Crest เผ่า Dark Hero และยอดนักรบ ไซส์สอง Power หมื่นห้าพัน Defense ห้าพัน มี สอง Critical หากเรา transform เป็นการ์ดใบนี้ หรือมี Gem Clone อยู่ในสนาม การ์ดใบนี้ได้รับ Power Defense เพิ่ม ห้าพัน Critical เพิ่ม หนึ่ง และมอนสเตอร์ทุกใบจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถจากการ์ดอีกฝ่าย มีสกิล Counter Act สามารถเลือกการ์ดในสนาม สอง ใบ และทิ้งการ์ดจากมือ หนึ่ง ใบ ถ้าทิ้งเลือกความสามารถ หนึ่ง อย่างจาก สอง อย่างในด้านล่างนี้ ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อ หนึ่ง turn ความสามารถแรก stand การ์ดที่เลือก ความสามารถที่ สอง rest การ์ดที่เลือก มีสกิลโอมิลอด Penetrate Soul Guard และ Impact Transform นำไอเทมในสนาม หนึ่ง ใบเข้า soul การ์ดใบนี้และจ่าย สอง gauge เป็นฮีโร่โล่กระจกที่ช่วยเพิ่มแนวการโจมตี หรือจะตัดการโจมตีของอีกฝ่ายก็ได้